ครับสวัสดีนะครับ สมาชิกของบริษัทอยู่สุขดีเวล็อปนะครับ วันนี้เราก็คงจะได้มาคุยกันนะครับผมเรามีสมาชิกที่อยู่กับเราณเวลานี้ที่จะคุยกันด้วยโรคอะไรเดี๋ยวเราฟังจากเสียงของสมาชิกเองนะครับนะก็ขอสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สมาชิกนะครับครับเอาวันนี้ตั้งใจว่าจะมา ประสบการณ์ที่เป็นอยู่ก็คือเป็นโรคอะไรครับ
ติดโควิดค่ะ
อ๋อติดโควิดเลยเหรอครับ
ค่ะ
โรคฮิตเลยนะครับเพราะปัจจุบันโควิดกำลัง
ค่ะ
ไปทั่วแล้วมีอาการยังไงแล้วเกิดอะไรขึ้นยังไงนะครับ
มีอาการเหนื่อยหอบหายใจ
อ่า
หายใจไม่ทัน
ครับ
และมีอาการไข้ แล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาล ไปไป
โอ้ครับ
อยู่ศูนย์พักฟื้นสิบสี่วัน
อ่า
พอออกจากศูนย์พักฟื้นสิบสี่วันแล้วก็หมอให้มา
ครับ
มาพักฟื้นที่บ้านอีกสิบห้าวัน แต่ดิฉันมีอาชีพทำนา
ครับ อ่า
ก็ไปทำนาปกติจะไม่มีแรงทำไม่ไหว
อืมครับ
ไปโดนแดดก็หมดแรง
อ่า
จากเคยทำตอนเช้าไปถึงสิบโมงก็ทำไม่ไหว แค่แปดโมงก็ไม่มีแรง
ครับหายใจลำบากไหมครับ
หายใจหายใจไม่ทันเลย ยิ่งโดนแดดร้อนหน่อยก็หายใจไม่ออก
อ๋อ ครับแล้วมีเจ็บคอไหมครับ
ไม่เจ็บ
เอ่อมีไข้ไหมครับ
ไม่มีตั้งก็ออกมาไม่มี
อ่า
ไม่เป็นไร
มีไอไหมครับ
ไม่ไอ
มีน้ำมูกไหลไหมครับ
ไม่เป็นเลยค่ะ
เราไม่ไม่ได้ถึงกับต้องใช้เครื่องช่วยหายใจใช่ไหมครับไม่นะฮะ
ไม่ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณหมอท่านรักษายังไงครับ
ยาที่กินเที่ยงวันเก้าเม็ด
ครับ
เที่ยงคืนเก้าเม็ดอ่ะ
ครับอ่า
เขาให้กินห้าวันแล้วก็ไม่ได้กินต่อ หมอก็หยุดจนพักถึงสิบสี่วันก็พอกลับบ้าน
ครับ อ่า ครับ
ไม่มีแรงทำงาน เพราะว่าเป็นคนที่ไม่เคยมีโรคประจำตัวอะไรเลย
อ่า
ไม่ว่าความดันเบาหวานอะไรไม่เป็น
ครับ อ่า แล้วแล้วแล้วจริงๆแล้วมีโรคประจำตัวอะไรอย่างอื่นอยู่ไหมครับ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลยนะครับครับ
และไม่เคยกินยาธรรมดา
แล้วปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วขอโทษ
หกสิบสองค่ะ
อ๋อครับดีแล้วนะครับแล้ว หลังจากนั้นออกจากโรงพยาบาลแล้วเราไปไงมาไงถึงได้มาเจอตัวผลิตภัณฑ์ของบริษัท
น้อง มีน้องมาแนะนำ
อ่ามาแนะนำแล้วทานตัวไหนอยู่แล้วครับ
ทานทั้งสองอย่างควบคู่กันไปเลย
อ่า ทานตัวไหนบ้าง
ทั้งวียอนเซ่ทั้งโฮเคนควบคู่กันไปเลย
อ๋อทั้งข้าวนึ่งหรือ
ค่ะ
แล้วหลังจากที่ทานทั้งสามตัว
ทาน
แล้วเป็นยังไงบ้างครับลองเล่าประสบการณ์ตรงนี้ให้สมาชิกเราฟังนะฮะ
ทานไปได้อาทิตย์ ทานไปได้อาทิตย์หนึ่งก็มีความผิดปกติของร่างกาย คือสี่ห้าวันนี้รู้สึก
อ่า
ไปทำงานตากแดด ไปทำงานกับพี่ที่ทำงานด้วยกันนะ ไปตากตากแดดอยู่เขาก็ถามว่าทนไหวไหม
อ่า
ปกติอะออกหกโมงเช้าพอสองโมงเช้านี้ก็ทนไม่ไหว
ครับ
ทีนี้ก็ทำเรื่อยๆ
อ่า
พอได้อาทิตย์พี่เขาก็ถามว่าไหวไหม บอกว่าไหว อ้าวทำไมทุกทีทนไม่ไหว
ครับ
บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ไปทานอาหารเสริม
ครับ
น้องเขาแนะนำมาอาหารเสริมของวียอนเซ่กับโฮเคนก็บอก
อ่า อ่า
ก็ทานพอได้ พอได้อาทิตย์หนึ่งก็เลยบอกกับเขาว่า
ครับ
มีมันก็มีกำลังดีแล้วก็ทนแดดได้
ครับ
ก็เลยบอกว่า เลยเพื่อนที่ทำงานด้วยกันนะเขาก็บอกว่าอ้าว
อ่า
งานที่มองดูสดใสแบบว่าทุกทีจะบ่นร้อนทนเหนื่อยทนไม่ไหว
ครับ อ๋อครับ อ่า
นั่นแหละก็เลย ก็เลยบอกกับพี่เขาว่า
ครับ
ดีนะที่ไม่ได้คิดอยากจะกินยาพวกปฏิชีวนะแบบว่าอายุแบบว่าเป็นผู้สูงวัยแล้วไม่อยากจะกินยาที่เป็นกำมือกำมืออย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ แต่ปกติไม่กินพวก อะไรนะอาหาร ไอ้ที่บำรุงไอ้ที่อะไรนะเขาเรียก
ครับ อ่า
ไอ้พวกกินเข้าไปแล้วมีกำลังพอหมดฤทธิ์แล้วมันก็นั่นอ่ะก็บอกกับพี่เขาว่า
อ่า ครับ
เนี่ยเราคนอายุเยอะเราต้องกินของแบบเนี้ยแบบค่อยเรื่อยค่อยไปไม่ใช่พอกินหมดฤทธิ์ยาแล้วเราก็หมดแรง
ครับ
ก็บอกกับพี่เขาอย่างนี้ค่ะ
อ่า
ก็ทานเรื่อยมา แล้วก็ไปบอกต่อ
แต่ ครับ
บอกต่อคนที่มีอาการแบบแบบ
อ่า
ป่วยที่ว่า เขาไปฉีด
อ่า
วัคซีนมาเขาอายุสามสิบกว่า เขาบอกเขาสะพายปุ๋ยสะพายเครื่องฉีดยาทุกทีเขาทำไหวเขาบอกว่าสะพายเป้เดียวเขาทำไม่ไหว
ครับ ครับ
แล้วเขาบอกว่าตอนกลางคืนเขานอนปวดหัวใจ ก็เลยบอกกับเขาว่าลองลองผลิตภัณฑ์อันนี้เขาก็บอกว่า
อ่า
ราคามันสูงบอกไม่เป็นไรเลยแบ่งให้เขาไปกินครึ่งกระปุก
ครับ
พอได้อาทิตย์เขามาบอกให้ฟังแล้วเขาก็มามาซื้อ
อ๋อครับ
เขาบอกว่าเขาก็ถามลูกเขาว่าลูกสามสิบกว่าเองเด็กคนนั้นเขาบอกว่าเขาหายปวดหัวใจแล้ว
อ่า ครับ
เลยตอนนี้เขาก็ทานทานต่ออยู่
อ่า
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของวียอนเซ่ของโฮเพนน่ะ
สรุปแล้วผลิตภัณฑ์ทั้งสามตัวนี้ก็
ค่ะ
มีประโยชน์กับเราที่จะทาน
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันยังต้องไปพบกับคุณหมอที่รักษาเรื่องโควิดอยู่ไหม
ไม่ค่ะหมอบอกไม่ต้องค่ะ
ไม่แล้วแล้วก็ยาที่ทานเกี่ยวเรื่องโควิด
ไม่มี
ก็ไม่ทานแล้วนะฮะก็คือเรามาทานอาหารเสริมทั้งสามตัวนี้
ค่ะ ไม่ได้ทานยาอะไรเลยสักอย่างเดียว
ใช่ไหมครับนะฮะอ๋อครับสรุปแล้วก็ทั้งหมดคือแข็งแรงนะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ขอขยายความนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ผู้ป่วยรายนี้ที่เป็นโควิด สิบเก้า ถือว่าโชคดีมากนะครับ ยังไม่ถึงขั้นกับหายใจลำบากที่จะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจก็ตรงนี้คงอธิบายได้ว่าตัวเชื้อมันยังคงไม่ได้ลงไปถึงขั้นทำลายปอดของเรา นะครับถ้าทำลายเนื้อเยื่อปอดผู้ป่วยรายนี้คงจะต้องได้รับเครื่องช่วยหายใจแน่นอนนะฮะแต่ไม่ได้ใช้ตัวนี้ก็อธิบายได้ว่าแค่กระทบเกี่ยวกับหลอดลม นะครับหลอดลมกับบริเวณส่วนโพรงจมูกฉะนั้นถึงคอหอย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วหลังจากนั้นหมอได้โหมยา
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงและต้านกับตัวเชื้อไวรัส สิบเก้าตัวนี้ใช่ไหมพอหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลเราก็ทานผลิตภัณฑ์ทั้งสามตัวนะครับหมอก็เลยต้องขออธิบายอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ตัวข้าวนึ่งตัวนี้นะครับ เป็นนวัตกรรมที่ทางบริษัทอยู่สุข ดีเวล็อปเขาทำมาเนี่ยนะครับเป็นตัวที่เสริมสร้างในเรื่องของวิตามินเกลือแร่ นะครับแล้วก็ช่วยลดในเรื่องของปริมาณของตัวน้ำตาลในข้าวลงนะฮะโดยเน้นที่ตัววิตามินเกลือแร่กับโปรตีนที่อยู่ในข้าวเนื่องจากมันเป็นพวกข้าวกล้องทั้งหลายแหล่มันจะมีโปรตีนสูง นะตรงนี้จะเป็นตัวไปเสริมสุขภาพร่างกายคนป่วยให้แข็งแรงนะครับตัวที่สองนะครับก็คือตัว whole grain whole grain คือตัวที่เมื่อกี้ผมยกกล่องขึ้นมาตัวนี้ นะครับ whole grain ตัวนี้จริงๆแล้วมันก็คือมาจากพวกธัญพืชนะฮะพวกข้าวกล้องหลายๆชนิดที่ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็มีทั้งพวก งาดำนะฮะพวกงาขี้ม่อนนะฮะพวกนี้นะครับ พวกนี้มันมีผลช่วยต้านสารพิษคำว่าต้านสารพิษมันก็เลยมีผลช่วยต้านเชื้อไวรัสนะฮะการต้านสารพิษมันจะมีต้านทั้งเชื้อโรค สารพิษที่ปนเปื้อนมากับเรื่องของอาหารน้ำดื่ม
ค่ะ
สารพิษที่เกิดจากภาวะเครียดในร่างกายของเรา นะครับมันจะช่วยต้านตัวนี้หมดเลยนะครับนี่คือตัว ผลิตภัณฑ์ของตัวโฮเกรน นะครับเมื่อมันต้านสารพิษตรงนี้มันช่วยในเรื่องของการไหลเวียนโลหิตให้ดีขึ้น เลือดในร่างกายเราไหลเวียนดีขึ้นและเลือดในร่างกายเวลามันไหลเวียนดีขึ้นมันจะนำพาออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไป ไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆในร่างกายเลี้ยงเนื้อเยื่อต่างๆเลี้ยงอวัยวะต่างๆร่างกายของเรานั่นคือเหตุผลที่มันจึงเป็นตัวที่ทำให้เราฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้พอมาถึงตัววียองเซ่อีกตัวหนึ่งเพราะสมาชิกท่านนี้ทานถึงสามตัวเลย
ค่ะ
นะครับตัววียองเซ่มันให้ทั้งในเรื่องของการต้านสารพิษแน่นอนว่าต้านเชื้อโรคนะฮะในแง่ของการเสริมภูมิต้านทานแน่นอนภูมิต้านทานที่แข็งแรง
ค่ะ
มันก็จะเป็นตัวที่เสริมให้ทุกอย่างในร่างกายเราฟื้นตัวเร็วขึ้น
ค่ะ
กลับสู่สภาพปกตินั้นนั่นคือภาพรวมทั้งหมดจากการใช้ผลิตภัณฑ์บริษัททั้งสามชนิดนี้เพื่อจะเสริมสร้างร่างกายเราให้แข็งแรงนะครับ หมอก็เลยฝากไว้ตัวหนึ่งนะครับพยายามดื่มน้ำให้มาก
ค่ะ
ขึ้นนะครับนะฮะ
ค่ะ
นะฮะผมให้ความรู้กับสมาชิกทางบ้านด้วยนะครับว่าร่างกายจะแข็งแรงและเสริมให้สุขภาพเราแข็งแรงที่จะต้านเชื้อโรคได้ทุกสายพันธุ์ไม่ว่าจะไวรัสไม่ว่าจะเชื้อราหรือเชื้อแบคทีเรียก็แล้วแต่ท่านอย่าลืมต้องดื่มน้ำให้มากนะครับอย่างน้อยวันละ หกแก้วนะครับหกแก้วนี้คือลิตรครึ่ง นะครับดื่มไม่ถึงไม่ต้องกังวลค่อยๆฝึกทยอยทยอยดื่ม แล้วข้อสองไม่อั้นปัสสาวะนะครับ
ค่ะ
หนึ่งชั่วโมงไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครึ่ง มีห้องน้ำอยู่ถ่ายออกนะฮะเพราะมันจะได้
ค่ะ
เอาสิ่งสกปรกออกจากร่างกายแล้วปรับความสมดุลร่างกาย นะครับนั่นคือทั้งหมดนะครับจากผลิตภัณฑ์ อาหารเสริมของบริษัทอยู่สุขทั้งสามตัวเลยที่สมาชิกท่านนี้จากประสบการณ์ของสมาชิกเองที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วยังแข็งแรงมานั่งคุยกันได้ในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีข้อแนะนำอะไรถึงสมาชิกทางบ้านมีไหมครับ
ก็มี คนคนที่ป่วยเพราะว่าดิฉันไม่เป็นคนที่ไม่ทานน้ำเย็นน้ำแช่แข็งอะไรไม่ทานเพราะจะทานน้ำธรรมดากับน้ำอุ่นประจำ
อ่า ครับ อ่า ครับ
แล้วก็ ไม่ทานพวกเครื่องดื่มชูกำลังจะไม่ทาน
อ่า
ถ้าหากว่า อืมท่านใดที่ป่วยหรือว่ามีอาการแบบคนที่มีสูงอายุอายุมากแล้วเงี้ย
ครับ อ่า
ถ้าหากว่าให้เปิดใจสักหน่อยคิดว่าช่วยมานั้นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของวียอนเซ่
ใช่ อ่า
ของบริษัทยูสุกเนี่ย
ครับ
ทานแล้วจะรู้สึกว่าสุขภาพดีหน้าตาก็สดใส จะเปลี่ยนไปมากอะขนาดหลานยังบอกว่าโอ้โหยาย ยายไปทำอะไรใช้อะไรเพราะเป็นคนที่แม่เครื่องสำอางก็ไม่เคยแต่งไม่ทำอะไรเขาบอกว่ายายมองทำไมนั่นอายุ มันอายุยังน้อยอย่างเงี้ยก็บอกว่าก็ว่าหลานนะพูด
ครับ
เอาใจหรือเปล่าก็บอกอย่างนี้แต่ก็ไปแนะนำคนหลายคนนะที่เขาทาน ที่เขาเขาหันมาทานนะ
โอเคนะครับ อ่า
แล้วคนที่เขาเป็น ไปแนะนำเพื่อนอีกคนนึงเขาเป็นโรคเลือด ก็บอกว่าลองไม่ต้องไม่ต้องนั่นมากก็ได้ให้ลองทานดูสักสองสามวันถ้าหากว่าไม่ดีก็หยุด
ครับ อ่า
ถ้าหากว่าดีก็บอกนะแต่นี่เขาก็รับไว้ เพื่อนไปแนะนำเขา
ปัจจุบันยังทานอยู่ใช่ไหม
ทานค่ะ
อ๋อยังทานอยู่ครับนะฮะ
คิดคิดว่าจะไม่ทิ้งนะถ้าหากว่า
นะครับ โอเค ครับ
อยู่สุขทำผลิตภัณฑ์อันนี้ให้ดีจะขอฝากชีวิตไว้กับอยู่สุขไม่อยากไปโรงพยาบาลเพราะอยู่คนเดียวจะไม่อยากรบกวนลูกหลาน
ครับ
เวลาไปโรงพยาบาลแต่ละทีมันลำบาก แต่ไม่เคยทานยาอะไรเลย
ครับ
แม้แต่ยาพาราก็ไม่เคยทาน
เอานะ เห็นนะฮะ
ค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณ สมาชิกท่านนี้นะฮะที่มา
ค่ะ
ให้ประสบการณ์เกี่ยวเรื่องของ ผลิตภัณฑ์บริษัทกับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ค่ะ
นะครับ หมอโคสิตก็สรุปตรงนี้นะครับว่า โควิด สิบเก้า เป็นอันที่เราประมาทกันมันไม่ได้นะครับเมื่อไหร่มันกลับมานะฮะมีโอกาสจะเสียชีวิตได้ง่าย
ค่ะ
นะครับเมื่อมันดีขึ้นมาแล้วการดูแลสุขภาพที่แข็งแรง การดูแลสุขภาพด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท ที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนั่นเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับอย่าประมาทแล้วอย่า ปล่อยวางนะครับ ก็เน้นนะครับสามเรื่องนะครับที่จะต้องทำนะฮะอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ
ค่ะ
อย่าลืมล้างมือ
ค่ะ
ให้สะอาดบ่อยๆ อย่าลืมที่จะไม่ไปในสถานที่ที่มีคนเยอะๆ
ค่ะ
นะครับแล้วท่านจะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า แน่นอนนะฮะวันนี้ต้องขอ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณสมาชิกท่านนี้อย่างมากเลยนะครับที่มาให้ประสบการณ์
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกทางบ้านด้วยนะครับที่ได้ให้ความสนใจในเรื่องของความรู้ของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า กับผลิตภัณฑ์ของบริษัทอยู่สุขดีเวลลอปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ